สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเตาปิ้งย่างนะครับแบบพกพานะครับ คือรุ่นนี้นะครับ แอล เอฟ เก้าสิบ จี นะครับ เป็นเตาปิ้งย่างแบบพกพาของ Lucky Flame นะครับ นะครับ มาดูว่าตัวเนี้ย มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็ดีไซน์จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับ พกพาสะดวกนะครับดีไซน์มาเพื่อการใช้งานแคมปิ้งนะครับท่องเที่ยวต่างๆได้เลยนะครับ ตัวสินค้านะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นปุ่มคลายล็อกนะครับให้ดึงมาด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นการปลดล็อกนะครับเลื่อนได้ นะครับแบบนี้นะครับเลื่อนไปด้านขวานะครับเลื่อนออกนะครับนี่เลื่อนออกนะครับอ่าแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งข้างบนนะครับก็ต้องหงายขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกออกไป นะครับแล้วเปิดขึ้นมานะครับอ่า ก็จะเห็นเป็นพลาสติกคลุมสินค้าไว้แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นใบรับประกันสินค้านะครับของ Lucky Flame นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน นะครับในนี้จะตั้งชื่อเป็นเตาย่างอินฟราเรดแบบพกพานะครับ นี่นะครับ แบบพกพานะครับนี่ฮะ จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ อ่าก็จะบอกวิธีการใส่แก๊สนะครับข้อควรระวังนะครับการใส่แก๊สกระป๋องนะครับ สินค้าตัวนี้ใช้กับแก๊สกระป๋องนะครับ อ่านี่นะครับปิ้งย่างได้นะครับ โอเค มาดูตัวสินค้านะครับสินค้าจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกลงมาให้ดูนะครับ ยกออกมาจากกล่องเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็พลาสติกที่ห่อหุ้มไว้นะครับ ยกออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตะแกรงนะครับจะเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ เก็บงานได้ดีมากเลยนะครับสวยเงางามนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่ครอบหัวเตาแก๊สเอาไว้นะครับดึงออกได้นะครับแบบนี้นะครับ อ่าดึงออกได้แบบนี้นะครับ อันนี้เขาจะติดเทปกาวไว้สีฟ้านะครับดึงออกได้เลยนะครับเวลาใช้งานจริงนะครับอ่า โอเค นะครับ จุดนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ จะเป็นส่วนที่ปล่อยแก๊สออกมานะครับ ก็ไฟก็จะติดตามนี้นะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นรูนะครับเปิดได้นะครับเปิดได้นะครับ อ่านะครับใส่แก๊สกระป๋องลงไปในนี้นะครับอ่าแล้วก็ปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะครับ แก๊สจะเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยตัวควบคุมแก๊สนะครับเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วก็ จะจุดไฟแก๊ส ทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนิดนึงนะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มองด้านข้างนะครับเวลาใช้งานจริงเทปกาวนี้เอาออกไปนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เป็นตัวที่ ใส่น้ำนะครับ เพื่อให้เศษอาหารล้างง่ายขึ้นนะครับ เวลาใช้งานจริงก็คือดึงลิ้นชักออกมานะครับ ดึงลิ้นชักออกมานะครับ แล้วเติมน้ำเข้าไปนะครับ ในถาดสีดำๆนะครับนี่ฮะ ถาดสีดำๆนะครับเห็นไหมฮะถาดสีดำนะครับอ่า โอเคแบบนี้นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยครับ จะมีช่องระบายอากาศนะครับ จะมีที่ใส่แก๊สกระป๋องนะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับแหย่แก๊สเข้าไปเลยนะครับ ก็พกพาสะดวกมากนะครับ สินค้ามีรับประกันนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ อันนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ วางอย่างนี้ นะครับ ติดรถไว้เวลาท่องเที่ยวนะครับ สะดวกมากครับตัวนี้นะครับ ก็คือมีกล่องมาให้เลยแบบนี้นะครับนะ ก็สนใจสินค้านะครับ สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ